สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมาชมนะครับ ตู้ควบคุมของโซล่าปั๊มน้ำนะครับ ดูภายในตู้นะครับ ก็จะมีตะแกรงนะครับ นี่คือตะแกรงนะครับเจาะนะครับ เพื่อเป็นการระบายความร้อนในตู้นะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงมีมุ้งลวดนะครับ เพื่อป้องกันสัตว์นะครับ อย่างพวกจิ้งจกหรือว่าตุ๊กแกเข้าไปทำความเสียหายนะครับ แล้วไม่ว่าจะเป็นพวกหนูพวกแมลงนะครับ เข้าไปทำความเสียหายให้อุปกรณ์ข้างในนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีเคเบิลแกนนะครับ เคเบิลแกน 2 ตัวนะครับล็อกป้องกันไว้นะครับ ที่เจาะรูไว้ตรงนี้นะครับ เราต้องมีเคเบิลแกนนะครับ ต่อสายไฟเข้านะครับ จะเป็นสายไฟของปั๊มน้ำแล้วก็สายไฟของลูกลอยควบคุมระดับน้ำนะครับ ด้านหน้าก็จะมีสวิตช์นะครับ on off นะครับเปิดปิดนะครับนี่เราเปิดปิดเวลาเปิดก็ on เวลา off ก็ปิดนะครับ run นะครับไฟสถานะการทำงานของ run นะครับ ในกรณีที่ปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับ กรณีที่ stop ก็คือในกรณีที่ปั๊มหยุดหรือว่าลูกลอยนะครับ เต็มถังเก็บน้ำนะครับเปิดดูข้างในนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะมีอุปกรณ์เบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ AC นะครับ เบรกเกอร์ DC นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Surge Protection นะครับ ระบบป้องกันนะฟ้าผ่านะครับ นี่ก็จะเป็นฟิวส์นะครับ ตัวลัดวงจรนะครับฟิวส์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น boost DC นะครับ boost โวลต์นะครับ boost โวลต์จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ในกรณีที่นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ได้โวลต์มาน้อยนะครับ บางทีนะครับ เวลาทำงานแล้วนะครับ มันก็จะไม่เพียงพอนะครับ ให้กับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ทำงานได้นะครับ หรือว่าโวลต์ก็จะ drop ไปนะครับ เราก็ใช้ boost ตัวนี้นะครับมาเสริมนะครับ เพื่อนะครับเพิ่มโวลต์ให้กับตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ได้ทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไดโอด bridge นะครับไดโอด bridge กั้นไว้ระหว่างไฟ AC DC นะครับไม่ให้ย้อนเข้ามาหากันนะครับ ข้างๆนี้ก็จะมีพัดลมนะครับ นี่คือพัดลมระบาย ความร้อนนะครับ นี่คือ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับ ให้กับอุปกรณ์ข้างในภายในนะครับ ระบายความร้อนก็จะมีพัดลมหนึ่งตัวนะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ เครื่องแปลงตัวนี้ทำงานนะครับ พัดลมตัวนี้ก็ทำงานด้วยนะครับ เพื่อนะครับ ระบายความร้อนนะครับ ให้อุปกรณ์ที่อยู่ภายในนะครับ ไม่ให้เกิดความเสียหายจากความร้อนเกินนะครับ ผมนี่ครับ ตู้ควบคุมปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ผม สำหรับโครงการนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ